วันนี้เราจะมาตัดบอนนะคะ นี่เป็นบอนแกงนะคะ เรียกว่านางหวานเนาะหม้อเลย ปอกออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็หั่นตามใจชอบเราเลยนะว่าจะเอาชิ้นแค่ไหน เพราะว่าเราทำกินเองนะคะ
ใหญ่เกิน
เดี๋ยวมันก็หดเนาะ เดี๋ยวมันก็หดค่ะ เพราะว่าเราต้มไปเดี๋ยวมันก็จะเปื่อยๆนะ ประมาณนี้ค่ะนี่ แกงกันนะคะ ครกก็จะเล็กๆหน่อยเนาะ นี่นะ วิถีคนบ้านนอกนะคะตำเอง เราจะไม่ใช้เครื่องแกงซื้อนะคะ เราตำเองใส่เอง
เออช้อนไหม ช้อนไหม
มันก็ครกก็ใบเล็กจังเลยนะคะ มันก็จะลำบากนิดนึง ช้อนมา ว่าเนี่ยโอ้บ้านนอกของแท้ดูค่ะ ฟืนก่อฟืนค่ะ เรามันจะมาแกงบอนกันนะคะ
เอาไปถ่ายในโทรศัพท์ลงไหม
ไม่รู้อะเสร็จแล้ว
แม่เสร็จแล้วใช่ไหมหนูได้เก็บเครื่องปรุงเอาหนู
นี่
เดี๋ยวไปเอาเก็บเครื่องปรุงก่อน
นี่ ว้า
เออของหนิงไม่แจ้งวะหนูไม่แจ้ง
กินกันเลยเสียบ